ดวงของการเกิดอุบัติเหตุ และการเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่ประมาท ก็ไม่เกิดเหตุนั่นเป็นคำพูดของคนที่รู้ไม่ครบรู้ไม่รอบ เราขับรถไปตามทางอย่างปกติด้วยความระมัดระวัง แล้วรถข้างๆเขาทะเลาะกันแล้วเราโดนลูกหลงอย่างนี้ประมาทหรือไม่ไม่ใช่ คนเรามีเคราะห์กรรมต่างกันประมาทนั่นส่วนหนึ่ง แต่เหตุของเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะกรรมที่นำพามาให้เกิดนี่เป็นกำลังที่สำคัญที่เราจะประมาทไม่ได้ในกรรมนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอกว่าในดวงชะตาของเรามีกรรมเรื่องนี้หรือไม่รู้แล้วเดี๋ยวจะกังวลและจะมีความทุกข์ ทุกครั้งที่ทำบุญควรกรวดน้ำอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลในครั้งนี้จงสำเร็จแก่ดวงจิตดวงวิญญาณแห่งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าที่เคยล่วงเกินท่านทั้งหลายในทุกชาติภพที่ผ่านมาจะได้ลดจากหนักเป็นเบา หรือไม่เกิดเหตุผมเคยเจอเหตุการณ์ที่ดูดวงชะตาว่าจะเกิดอุบัติเหตุเปลี่ยนรถ เอารถที่ตัวเองใช้ไปให้คนอื่นใช้และเอารถเขามาใช้แทนเพื่อจะได้คิดว่าเจ้ากรรมนายเวรจำไม่ได้ขอโทษทีครับเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่โง่รถสีดำไปบอกรถคันนี้ไม่ใช่สีดำรถสีเขียวบอกรถคันนี้สีขาวเงี้ย ใช้ไม่ได้ผลก๊อกสองผมเตรียมเอาไว้ ไปบูชาพระศักดิ์สิทธิ์ที่ศรัทธาหกเจ็ดองค์มาแขวนที่คอ ปรากฏวันที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดจริงๆรถคว่ำพังยับแต่ตัวเองไม่เป็นอะไรในขณะนั้นจึงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงจึงได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยพิธีที่ศรัทธาแล้วไว้แจกคนเพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะคุ้มครองคนดีได้เพราะฉะนั้นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดติดตัวไว้ เวลานี้ก็มีขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมผมก็เคยเอามาแขวนคอ เหรียญพระราหูทรงครุฑ เหรียญพระนารายณ์ประทับยืนบนพระราหูของเจ้าคุณธงชัยก็เป็นมงคลติดตัวให้พ้นโพยภัยเหรียญชัยสิงเอียะห่อฮะคุณมีความเชื่อมีความศรัทธาในเรื่องใดที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไปน้อมนำบูชาร่วมบุญทำบุญไว้ติดตัวติดตนเป็นมงคลคุ้มรักษา สุดท้ายคือความไม่ประมาทต้องฝากไว้กับทางผู้เกี่ยวข้องในราชการงานเมืองคือ เมาขับจับขังคุกอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะคนพวกนี้จะสร้างปัญหาให้แก่คนอื่นมากมายเหตุเพศภัยจะเกิดเรารู้ได้โดยเฉพาะชาวราศีที่ต้องระวัง คือราศีพฤษภพิจิกมีนราศีกัน ปีฉลูมะแม จอมะโรงอย่างนี้เป็นต้นอย่ากลัวจนถึงกับไม่ต้องเป็นอันทำอะไรแต่ให้รู้เอาไว้และระวังตัว หาโอกาสไปทำบุญสร้างกุศลเป็นบุญคุ้มครองรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวออกจากบ้านอาราธนามาคุ้มครองตนนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกกล่าวเล่าขานเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติเอาละครับขอให้คุณจงพ้นโพยภัยพ้นเคราะห์ด้วยทุกคนทุกท่านครับ
โพลิพัทจัดให้